เฮ้ยเฮ้ย
ปิดได้
วันนี้คนไหนห้าวๆอ่ะกูให้หมดอ่ะเออ
ปิดได้
เออโดนเลยอ่ะ
มีกูจะปล่อยเชื้อโรคใส่มึง
โอ้
ตายอ่ะแกเราจะตายอย่างช้าๆอ่ะ
มาแรก
ฉันปล่อยพิษใส่แกแล้ว
คำแม่งอย่างแรงไอ้เหี้ยคำแม่งโคตรแรงกูตาย
เนี่ยอะไรฟาโรห์ตายเลยกูปล่อยพิษใส่ไป
ตูมเรียบร้อยไปแล้ว
ลาก่อนลาก่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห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 มันก็รู้สึกเหรอจอโคตรสั่นยัดแม่
ไปแล้ว โอ้
มึงปิดไปเลยโคตรดัง
โอ้ผิด แล้ว
โอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มานี่
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อนก่อนกูกลางก่อนไม่ให้ใช้ความรุนแรงกูไม่ให้ใช้ความรุนแรง
เหี้ย
บอกเลย
มึงกลางพร้อมกันตัวเหี้ย
เยี่ยม
ไอ้ชิบหาย หนีวิม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แมลงมึงโดนกูไอ้แมลง
ช่วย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  ช่วยช่วยช่วย
โอ้โห
<laughs>
ไอ้ดาตายรอบแรก
ว้าวนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ตู้
อุ้ย ช่วยโอ้
โอ้โห
เฮ้ยโดนเลย ไปแล้ว หมีนเป็นหมีนไปแล้ว
ไรเดอร์คิง
เฮ้ยเหี้ย
100%
เฮ้ยเหี้ยทนายความตอบเสธไปปฏิเสธไป
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเอโวโนเอโว
คือไอ
โดนกูนะโดนกูนะ
ไอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเอา
เอ้ยไอ้เหี้ย skill
ไอ้เหี้ยตอบถูกไอ้เหี้ยไม่จริงไอ้เหี้ย
กูดับกู
โอ้ย
นี่
เออตายเลย
มึงทำอะไรอะพังบ้านไอ้เหี้ย skin RoV นี่ว่ะ
ไม่ใช่
<laughs> นัก
พี่เล่นมาไงวะ
<laughs>
โซทัส
อร่อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแย่งดึงไอ้เหี้ยแย่ง
อะไรมึงแย่งกันทำไมเนี่ย
<laughs> ไปแล้ว กูเราไม่ติดดวงตบมือ
โอ้ย
อร่อย
<laughs>
มายานพาหนะของฉัน
โซทัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันปีศาจร้ายเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเจ
เอากูยังไม่ตายเหรอ
้
ปรับตัวโอเค
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้มันไม่หยุดยั้งเลยอ่า
ออร่าออร่า กูโมโหระดาวปีได้
นี่โอ้
พี่เล่น
นี่สตันมันบ่อยๆบิม
โมโหระดาม มันต้องเป็นตัวที่รีบหมด
ใครเปิดเพลงไว้
กูตาย
เหี้ยผ่าดำ
มึงรอดได้ไงวะ
เฮ้ย
ไปนู่นเลยไป
ไอ้เหี้ยกูจมมิติ
เฮ้ยโอ้ยยังไม่ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ได้
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนกันวะ
โอ้ย เป็นไงมันระดับจอมมารเหรอวะไอ้
ในชีวิตจริงไหนวะ โอ้
โอ้มันใหญ่วะ
ภาพเทคดาวรัวๆ
เฮ้ยโดนเตะเออ
ไอ้ที่ทำไมมึงหมั่นคอกูจะตายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์มึงไม่ตีใครเนี่ย
อันนี้ตายดี
ไอ้เหี้ย
ตายดี
กูตาย
สู้ไม่ได้โกโจสู้ไม่ได้
อาชีไม่โดน
โอ้ ดังบาส งับ
ไอ้กูเกิด
ยิ้ม
นี่แน่เคาน์เตอร์
อุ้ยเป็นเคาน์เตอร์
เอา
อ๋อ
ยิ้มยายิ้มยิ้มยิ้มตาย
โดนโนแล้ว
สลับ
พี่ดีซีตกอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย อาสาเหี้ย
เออ ใจหมด
โอ้
เห็ดลวงเลย
สแลมดัง
โตไม่ค่อยเก่งไอ้เหี้ย
กูขัด
อ้าวมีขัดด้วยเหรอ
เฮ้ย
โนโรโนโร
เฮ้ยเหี้ยปลาไหลเหี้ยเฮ้ยพยาธิ
โอ้ยเชียโนโลไอ้เหี้ย
แฟนโเวส
นี่นี่
เฮ้ยเหี้ยอย่า